ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนเด็กไทยในยุคไฮบริดเขาคิดยังไง I will tell you บ้านลาดเพชรบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
อยู่ไหนเนี่ย
บ้านราชเพชรบุรี
หน้ามนคนเพชรจะเชื่อ เชื่อใจไหม
มาทำอะไรเนี่ย
มาส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น
น้องๆหนูๆลูกหลานเหลนโหลนคนไทยเหล่านี้เกิดในยุคไฮบริดคือยุคผสมข้ามสายพันธุ์แม้แต่ชื่อก็ยังไฮบริดไปตามสากล
ไอเดียพันไบรอันลาเต้เฟิร์สนิวซันแมนยูอย่างเงี้ยนี่ครับชื่อนอกหมดเลย
แต่เด็กชายม สอง คนนี้เขาอยากสืบสานอาชีพของพ่อคือปีนต้นตาลเอาลูกเอาน้ำตาลอาชีพเขาไม่บริดแต่สำคัญต้องตัดต้องปลิด
มีกี่ต้นที่บ้านฮะ
ก็ประมาณสามสิบกว่าต้นครับ
นี่คือผู้พ่อพ่อถ่ายวิทยายุทธไปให้ลูกละมองพ่อปีนพ่อเก่งจังเว้ย มองไหม
มองครับ
<laughs> พอมองมองปั๊บอยากปีนมั่งถามพ่อ
ครับ
ถามว่าไง
พ่อมันขึ้นยังไงอะ
<laughs> พ่อตอบยังไง
ก็เย็บพระองค์ขึ้นไว้ครับ
สิ่งสำคัญมันเหมาะกับเขาทั้งพ่อและลูกเพราะคนผอมมันจะขึ้นง่ายพ่อบอกอย่างนี้แล้วไปทดสอบ
ครับ
วันแรก
ได้แค่ครึ่งเดียว
กี่วันถึงขึ้นไปถึงสุดพระองค์
ประมาณสามวันครับ
ขึ้นไปบนนู้นแล้วเห็นโลกนี้กว้างไหม
ฟังครับ
ตอนนี้กำลังเรียนรู้ว่าจะปลิดยังไง
ครับ
ใช่ไหมจะเลือกลูกสุกลูกแก่ลูกอะไรยังไงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพ่อก็จะสอน
ครับ
อาชีพเนี้ยนับวันจะหมดลงไปเราจะมีโอกาสสืบสานอาชีพนี้จากพ่อได้ไหม
ได้ครับ
เป็นอดิเรกก็ได้นะ
ครับ
ได้ทำได้เนาะ
ครับ
ชอบ
ชอบครับ
อืมประการสำคัญได้ออกกำลังกาย
ครับ
ทำนาเป็นไหมฮะ
เป็นครับ
ทำนาเป็นนะ งั้นเราจะได้สองตำแหน่ง ที่ต่ำก็ได้ที่สูงก็ได้
ครับ
ก็ขึ้นที่สูงที่ต่ำได้นายก
ใช่ครับ
<laughs> เด็กๆเราเรียนสูงไหมครับสูงสูงเท่าต้น
จอโอบอ
จบ
ตาลเป็นไม้ยืนต้นที่ให้ประโยชน์มากหลายตั้งแต่โคนยันยอดปลายปลูกกันไว้ให้เยอะๆเถิดขอรับ
ใช่ไหมครับใช่
แผ่นดินคล้ายกับรูปควานเพื่อให้ลูกหลานอยู่กินหลับนอนปู่ย่าตายายนี้นะท่านต่อสู้มาแต่ครั้งเก่าก่อนอยากให้เมืองไทยแสนดี
อยากให้คนไทยแสนดี
ทุกคนต้องมีระเบียบวินัย
ทุกคนต้องมีระเบียบวินัย
ข่าวดีๆกับพี่คำรณสรุปอย่างนี้อย่างนี้ว่าอาชีพทุกอาชีพมีความสำคัญแต่มันจะพัฒนาด้วยเทคโนโลยีไฮบริดไปแค่ไหนนั้นกวกปก็ว่ากันไปบ้านลาดเพชรบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
อยู่เหนืออีสานกลางใต้
อยู่เหนืออีสานกลางใต้
ก็เป็นคนไทยสายเลือด